เอาละครับท่านผู้ชมเที่ยวที่สามนั้น เข้าเทียบทุนแล้ว ศัทธาวารี และก็ลูกน้ำสีแดง สำหรับเทพ ศักดิ์สิทธิ์ลูกน้ำสีเงินกำลังลอยลำลงมา
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ศัทธาวารีนั้นใช้ฝีพายเดินทางมาจากบ้านหนองจาน
โอ้
ส่วนเรือเทพศักดิ์สิทธิ์นั้นใช้ฝีพายที่ออกมาจากปราสาทตาควาย
เว้อ
โอ้ เอาละครับ
แสดงว่าเรือคู่นี้มันนะที่
สุดยอด
อืม
เดี๋ยวจะรู้แต่ตอนนี้ใหญ่อุตสาครับใครเจอเสียงผู้ใหญ่อุตสาหามาฝากด้วยครับเพราะว่าตอนนี้เสียงหายเรียบร้อยเลย
เราไปกินบักเน่า มันเสด็จใส่เสร็จแล้วเพิ่น
โอ้ยพ่อใจ
เอาท่านผู้ชมครับเรือที่สาวนั้นเข้าเทียบทุ่นแล้ว
อุตสาบานสิ
ฮะ
ไอ้สิทธิ์ท่าน
ครับ
ผมเอาซ้ำนี่กสิตายบอกเจ้าภาคเลือดซีมืออยู่เมืองกระใสเสียงบอกเจ้ายังเก่าอยู่
เฮ้ยมาตรฐาน เอาแล้วครับท่านผู้ชม นิ่งแล้ว นิ่งจริงๆครับศัทธาวารีนั้นก็นิ่งแล้วในลูกน้ำสีแดง เทพศักดิ์สิทธิ์จอมเก่าจากสุรินทร์ก็ไม่ธรรมดา ลอยลำลงมา
โอ้โห ใครไม่ได้ชมเรือคู่นี้อย่าเพิ่งหยุดหายใจเดี๋ยวจะไปพบกับยมบาล
อ่าแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมครับ จับตาดีครับอย่ากระพริบตาครับ หายใจเข้าบอกคำว่าพุทธหายใจออกบอกคำว่าโธกาเมียเราทั้งออกมาแล้วครับท่านผู้ช
เอาแล้วก็ท่านผู้ชมมาดูเที่ยวที่สามกับรถประเภทโอเพนไม่เกินแปดใบพายครับศัทธาวารีศัทธาวารีรับผิดชอบลูกน้ำสีแดง
ม
เปิดหัวจ่ออกมาว่าฝุ่นตลบก็แม่น้ำต่างคนก็ต่างไม่ยอมเทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์แชมป์แห่งจังหวัดแชมป์จากท่าตูมก็ไม่ยอมขู่ขี้สูสีเบียดหนีกินหมอต่างคนต่างคิดต่างคนต่างไปต่างคนต่างสับผับเกียร์หนึ่งใส่เกียร์สองเบียดเกียร์สี่สลับเกียร์ห้าหนาผาจะระเบิดแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้โหจะระเบิดไม่ระเบิดก็ต้องมาถามพี่น้องจากอำเภอชุมพลบุรีครับต้องบอกว่าพี่น้องบ้านทาลาดตัวนี้ให้ความสนใจครับหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวครับมาดูที่ว่าในเที่ยวนี้เที่ยวที่สามของประเภทโอเพนสถาวารีรองน้ำสีแดงพบกับน้ำเงินครับเทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์จะเป็นเทพที่ศักดิ์สิทธิ์หรือจะปล่อยให้ศัทธาวารีนั้นเป็นฝ่ายเอาชนะกันครับตอนนี้ผ่านไปแล้วครึ่งทางยังดูไม่ออกบอกว่าถูกหัวท้ายเสมอกันเป๊ะอยู่มาดูที่ว่าเทพศักดิ์สิทธิ์จะหนีพ้นหรือไม่พ้
เอาละครับท่านผู้ชมพี่น้องจับตาดูตอนนี้โอ้โหอีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรจะเข้าสู่เทศสถานวัตนี้ขายจากนี้สถานบอกว่าไม่นี้สถานที่เทพศักดิ์สิทธิ์เบียร์คู่กี่ทุกสีจับยังไม่อยู่ตอนนี้จะทันไม่ทันจะไม่มีใครจะมีใครลดละมาสองตัวนี้ก็จับตีเทพศักดิ์สิทธิ์จะหนีตลอดรอบรองไหมและไม่มีใครทำไมตอนนี้ที่คู่กี่ทุกที่อยู่สุดท้ายก็
น
เข้า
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 เส้น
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 ชั
ชั
ชัย
ย
ย
ขอเสียงปรบมือให้เรือทั้งสองลำหน่อยครับแม่สู้กันยิบตาจริงๆผู้ชมก็มัน ผู้บรรยายก็มัน นักพากย์นักพายเรือก็มัน ลำดับต่อไปจะเป็นการประกาศผลเรือเที่ยวที่สามระหว่างเรือศัทธาวารีลูน้ำสีแดง กับเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ลูน้ำสีเงินคณะกรรมการร่วมกันตัดสินให้เรือศัทธาวารีลูน้ำสีแดงเป็นฝ่ายชนะครับผม